คนทั้งสามจำพวกที่ได้กล่าวมาแล้วนี้ จะมีปัญญาประกอบด้วยอำนาจสามประการของพระสัพพัญญุตญาณได้นั้นจะต้องประกอบด้วยคุณสมบัติสามประการคือ หนึ่ง ผู้นั้นจะต้องได้รับการศึกษาเล่าเรียนจนจบหลักสูตรมาแล้ว จึงจะมีปัญญาที่ประกอบด้วยอำนาจพระสัพพัญญุตญาณ ตามข้อที่สามได้ตามสมควร สอง หลักสูตรที่ได้ศึกษาเล่าเรียนมาจนจบแล้วนั้น จะต้องเป็นการศึกษาเล่าเรียนที่ได้ฟังคำอธิบายเปรียบเทียบ อุปมาอุปไมย และได้ทำการวินิจฉัยข้อความต่างๆ จากอาจารย์ที่มีหลักฐานและทรงคุณความรู้ที่ดี จึงจะมีปัญญาที่ประกอบด้วยอำนาจพระสัพพัญญุตญาณตามข้อที่สองได้ตามสมควร สาม ไม่ได้ศึกษาเล่าเรียนจนจบหลักสูตร พร้อมทั้งได้ฟังคำอธิบายที่ดีมาแล้ว จะต้องเข้าใจถึงการทำการพูดของบุคคลทั้งหลายที่เป็นไปตามสมควรตามสภาวะ เพราะว่าการพูดการทำ ที่เกิดจากอกุศลเจตสิกและการทำการพูดที่เกิดจากโสภณเจตสิกนั้น เมื่อว่าโดยอารมณ์ วิถี ลักษณะ รสะ ปัจจุปัฏฐาน และปทัฏฐานแล้ว ย่อมมีความต่างกัน ถึงแม้ว่าจะต่างกันก็จริง แต่ว่าการทำการพูดที่เกิดจากอกุศลเจตสิกที่เป็นอย่างสุขุมนั้น คล้ายๆกับการทำการพูด ที่เกิดจากโสภณเจตสิกที่เป็นฝ่ายดี เพราะฉะนั้นบุคคลทั้งสามจำพวกนี้ จะต้องเข้าใจถึงความต่างกัน ระหว่างการทำการพูดที่เกิดจากโลภะและการกระทำการพูดที่เกิดจากศรัทธาสติ อโทสะมุทิตาตามความเป็นจริงประการหนึ่ง ระหว่าง การทำการพูดที่เกิดจากโทสะและการทำการพูดที่เกิดจากหิริโอตตัปปะกรุณาตามความเป็นจริงประการหนึ่ง การทำการพูดที่เกิดจากทิฏฐิวิจิกิจฉา อิสสา และการทำการพูดที่เกิดจากสัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ ปัญญา ตามความเป็นจริงประการหนึ่ง การทำการพูดที่เกิดจากโมหะ มานะ ถีนะ มิทะ และการทำการพูดที่เกิดจาก อโลภะ อโทสะ ตัตตระมัชฌัตตตา กรุณา ปัญญา ตามความเป็นจริงประการหนึ่ง ดังนี้เป็นต้น จึงจะมีปัญญาที่ประกอบด้วยอำนาจแห่งพระสัพพัญญุตญาณตามข้อที่สามได้ตามสมควร ถ้าไม่เป็นไปตามที่ได้กล่าวมาแล้วนี้ ผู้นั้นย่อมไม่มีปัญญาที่ประกอบด้วยอำนาจทั้งสามประการแห่งพระสัพพัญญุตญาณนั้นเลย คงมีแต่ปัญญาที่เป็นอย่างธรรมดา ด้วยเหตุนี้ การคิด การแสดง การแต่งประกรณ์ต่างๆ ย่อมจะน้อมไปในทางอัตโนมัติ ที่นอกจากพระพุทธภาษิตและพระอรรถกถาฎีกาเป็นส่วนมาก เมื่อเป็นเช่นนี้ ผู้ที่ได้รับการอบรม หรือผู้ที่ได้อ่าน ได้ฟังปกรณ์ต่างๆจากท่านเหล่านี้ ถ้าเกิดความเชื่อถือในคำกล่าวนั้นๆแล้ว ก็อุปมาเหมือนกับคนไข้ที่รับประทานยาผิดไป เป็นที่น่าเสียดายอย่างยิ่ง เพราะว่าผู้ที่ได้รับการอบรม หรือการได้อ่านได้ฟังจากปกรณ์ต่างๆนี้ มิได้ทราบถึงพุทธภาษิตและอรรถกถาโดยถ่องแท้